ณดินแดนสจวสปทบก.กองทัพไทย แหล่งรวมใจยุทธการจิตวิทยา รวมปัญญาชนฝึกฝนเพิ่มการศึกษา ประเทืองปัญญาพัฒนาชาติไทย หมายคำจุน หนุนการเมือง ให้รุ่งเรืองภายในและนอกประเทศเปิดประเวททุกๆเขตสุขสันต์ทั่วไป รวมแรงพลังระวังป้องกันชาติไทยประชาธิปไตยกฎหมายศักดิ์สิทธิ์ถาวร เศรษฐกิจ สำฤทธิ์ในทุกโครงการ สังคมสืบสานสุขสถาพร วิสัยทัศน์ไกล สืบไปชั่วนิรันดร ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มั่นคงถาวรคู่ฟ้าเมืองไทย เศรษฐกิจ สำฤทธิ์ในทุกโครงการ สังคมสืบสานสุขสถาพร วิสัยทัศน์ไกล สืบไปชั่วนิรันดร ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มั่นคงถาวรคู่ฟ้าเมืองไทยณดินแดนสจวสปทบก.กองทัพไทย แหล่งรวมใจยุทธการจิตวิทยา รวมปัญญาชนฝึกฝนเพิ่มการศึกษา ประเทืองปัญญาพัฒนาชาติไทย หมายคำจุน หนุนการเมือง ให้รุ่งเรืองภายในและนอกประเทศเปิดประเวททุกๆเขตสุขสันต์ทั่วไป รวมแรงพลังระวังป้องกันชาติไทยประชาธิปไตยกฎหมายศักดิ์สิทธิ์ถาวร เศรษฐกิจ สำฤทธิ์ในทุกโครงการ สังคมสืบสานสุขสถาพร วิสัยทัศน์ไกล สืบไปชั่วนิรันดร ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มั่นคงถาวรคู่ฟ้าเมืองไทย
มาละถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ อย่าคิดท้อแท้ไปว่าตัวเธอไม่มีใครอย่าหมดความหวังเรื่องจะเจอคนที่เธอมุ่งหมายเธอคิดไปเองหรือเปล่าใครมองรอบตัวหรือไม่มีคนคนนั้นยืนอยู่ไม่ไกล อาจจะเพราะว่าเขาได้แต่มองเธอกลัวกลัวกล้ากล้า อาจจะเพราะว่าเขายังไม่ดีพอในวันที่ผ่านมา แต่ในวันนี้จะบอกให้รู้ว่าเขาคือใคร จะบอกไปผ่านในเสียงเพลงฟังดูก็จะรู้เองขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้จะทำให้เธอมั่นใจ มาละถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉันมันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ ตั้งแต่ฉันได้พบเธอไม่มีใครเปลี่ยนใจฉันได้ตั้งแต่ฉันได้พบเธอก็มองไปได้ไกลถึงจุดหมาย ตลอดชีวิตฉันอยู่ตรงนี้มาเพื่อรอใคร จะบอกไปผ่านในเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เองขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้จะทำให้เธอมั่นใจ แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ จะบอกไปผ่านในเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เองขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้จะทำให้เธอมั่นใจ แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ
สวัสดีค่ะ พี่ๆ สจว.สพฐ.10 ที่น่ารักทุกท่านนะคะ จากวันที่ 16 มกรา จนถึงวันนี้วันที่ 10 พฤษภาแล้ว เราได้อยู่ร่วมกันมาเกือบ 17 สัปดาห์ วันนี้เห็นพี่ๆซ้อมใหญ่กัน เราเดินทางมากันจนถึง วันที่จะแถลงผลงานวิชาการแล้วนะคะ พรุ่งนี้เราก็จะมีงานใหญ่ ตอนเย็นเราก็จะมีงานเลี้ยง ความผูกพันตลอดระยะเวลา 17 สัปดาห์ การได้มีกิจกรรมร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการไปดูงาน ทั้งในและต่างประเทศ ที่ล่าสุดที่เราไปกันมาก็คือที่รถไฟ รถไฟเป็นการสร้างสัมพันธภาพ สร้างความสุข สร้างเสียงหัวเราะ สร้างความทรงจำ การไปทำ CSR หรือแม้กระทั่งที่พี่ๆไปต่างประเทศมา ความสุขความทรงจำจะไม่มีที่สิ้นสุด พรุ่งนี้จะเป็นงานใหญ่แถลงผลงานวิชาการของพี่ๆ เป็นการแสดงแสนยานุภาพ ของรุ่นนะคะ พวกอาจารย์ทั้งหลายก็จะเฝ้าดูความสำเร็จ และต่อจากนี้เป็นต้นไป ของวันที่ 12 พี่ก็จะกลายเป็นศิษย์เก่าของสจว ทุกอนูในสจว พี่ๆสามารถเดินเข้ามาได้ทุกเวลา เพราะถือว่าเราเป็นคนสจว โดยสมบูรณ์แล้วนะคะ จากนี้ไปหากมีอะไร ก็ขอให้นึกถึงที่สถาบันและคณาจารย์พวกเรายินดีต้อนรับพี่ๆเสมอ รักและคิดถึงตลอดไปนะคะ
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื่นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใหญ่ที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดี หรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคน สนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวทั้งคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวทั้งคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหมเธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน
สวัสดีพี่ๆที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้ถ้าให้พูดถึงความรู้สึกที่มีต่อรุ่นสจวสพฐรุ่นที่10ของเรานะคะ ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างมีความรู้สึกที่อบอุ่น แล้วก็ เหมือนได้ย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ นานแล้วเนาะที่ความรู้สึกในวัยเด็กของเรามันก็ขาดหายไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหยอกล้อกัน เรื่องของการกลั่นแกล้งหรือการแหย่กันต่างๆนานานะคะ หรือแม้กระทั่งการขอลอกกันบ้าน มีไหม มีเนาะ ขอลอกเวลาที่ไปดูสิ่งที่เราได้ประโยชน์จากการไปดูงานต่างๆเนาะ เราก็จะดูว่าเพื่อนเขียนได้เยอะไหม เขียนประมาณไหน เราจะเขียนน้อยไปกว่าเพื่อนหรือเปล่าอะไรนะคะ ก็มีบ้างนิดนึงนะคะ ค่อนข้างเป็นรุ่นที่มีครบทุกรสชาติเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาย แบ่งเป็นสายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนาะ หมายถึงแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ ก็มีภาพจำที่ยังเป็นภาพจำอยู่จนทุกวันนี้ที่จำได้ก็คือตอนที่เราไปดูงานที่เกาหลีใต้ ร้านที่เราเข้าไปเนี่ยมันเป็นร้านโซจูใช่ไหมคะเป็นร้านเนื้อย่างเราเข้าไปกันแป๊บเดียวค่ะเราสามารถยึดครองพื้นที่ให้มันกลายเป็นร้านลาบไปได้ยังไงก็ไม่รู้เนาะเราก็สามารถทำให้มันแบบเฮฮาเป็น อยู่ๆก็เป็นเหมือนร้านลาบในบ้านเราขึ้นมาได้ในทันทีในแป๊บเดียวนะคะก็อันนี้เป็นจุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งที่รุ่นเราค่อนข้างจะมีครบอันนี้สายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็เราจะมีสายที่ค่อนข้างเห็นชัดเลยก็คือจะเป็นเรื่องของสายบุญ ทุกครั้งที่เป็นวันหยุดหรือว่าเราไม่ได้มาอบรมสัปดาห์ไหนที่เราไม่ได้อบรมเราไม่ได้มาเจอกันนะคะเราก็จะมีการถ่ายภาพไปทำบุญตรงนั้นตรงนี้แล้วเราก็จะส่งบุญถึงกันเชิญชวนกันเราก็จะอนุโมทนาบุญร่วมกันตลอดนะคะแต่พอเมื่อไรเรามาอบรมปุ๊บเรามาเจอกันเรามักจะไปจบที่ผับบาร์ทุกทีเลยอันนี้เป็นงงมากนะคะเวลาที่คนดีมาเจอกันแต่เรามักจะไปที่ผับบาร์เอ๊ะทำไมเป็นเช่นนั้นเนาะ มีสายอะไรอีกที่โดดเด่นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นโดดเด่นเป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องสายสร้างภาพ ถ้าเอาจำนวนภาพที่เรามีตั้งแต่วันแรกจนถึงที่เราจะอบรมเสร็จในครั้งนี้มารวมกันนะคะคิดว่า ไม่น่าจะแพ้ชาติใดในโลกค่ะเราน่าจะของอันดับหนึ่งนะคะก็ ตอนนี้ไลน์นี่คือแบบอืดไปหมดแล้วไฟล์แบบหนักมากไฟล์ใหญ่มากนะคะก็ ไม่สังเกตได้เนาะไม่ว่ารถเนี่ยจะไปจอดที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นอันนี้เหนือความคาดหมายมากนะคะที่ปั๊มน้ำมัน เราก็สามารถที่จะเก็บภาพทุกมุมในปั๊มน้ำมันไว้ได้เนาะคือขอแค่ให้ตรงไหนก็ได้ที่มันมีป้ายมีโลโก้มีสัญลักษณ์อะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเห็นแล้วมันดึงจิตวิญญาณในตัวเรามากๆเลยนะคะความรู้สึกแบบ เป็นนางแบบเป็นนายแบบของเรามันจะออกมาทันทีเราก็จะพุ่งเข้าไปเพื่อไปถ่ายภาพเก็บไว้เนาะตั้งแต่ ในบ้านเรา ทุกป้ายทุกมุมเราเก็บหมดแล้วจนนู่นยาวไปถึงเกาหลีใต้เสาไฟ ต้นไม้ทุกต้นก็อย่าหวังว่าจะเล็ดลอดมุมกล้องของเราไปได้เนาะเราก็ได้เก็บภาพต่างๆเหล่านี้ไว้หมดแล้วก็จะเป็นภาพจำที่ดีของเรานะคะทุกครั้งที่เราอบรมเสร็จแล้วเราเจอกันเราก็จะมีภาพจำเหล่านี้ไว้ดูต่างหน้ากันแล้วก็เราจะมีรอยยิ้มในแบบคืนนี้ในแบบ วันนี้ที่เรามาฉลอง การจบของรุ่นเรานะคะก็ขอให้พี่ๆได้จำรอยยิ้มมีภาพจำดีๆแล้วก็ทุกครั้งที่เจอกันเราก็จะยิ้มให้กันแบบนี้ตลอดไปค่ะ
หมดวันนี้ไป วันคืนที่ผ่าน ก็ไม่รู้อีกนานเท่าไหร่ กว่าเรา จะได้เจอ ได้พบกันใหม่ ต่อจากนี้ควรทำอย่างไร ในวันหนึ่ง ก็ต้องจากเธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยากในเวลา ที่เราอยู่ตรงนี้ก่อนดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอดก่อนเสียงที่ลมได้พาพัดไปกลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงันให้ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรายังมี ต่อกัน หากขอได้จริง อยากขอเวลา อยู่ตรงนี้ให้เป็นเหมือนเก่า แต่เราก็รู้ดีว่าทำไม่ได้ ต่อจากนี้ควรทำอย่างไร ในวันหนึ่ง ก็ต้องจากเธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยากในเวลา ที่เราอยู่ตรงนี้ก่อนดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอดก่อนเสียงทั้งลมได้พาพัดไปกลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงันให้ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรายังมีต่อกัน วันและคืนจะเวียนหมุนไป แต่ว่าฉันยังอยู่ตรงนี้และจะคิดถึงเธอเสมอ ก่อนดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไปฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอดก่อนเสียงที่ลมได้พาพัดไปกลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงันให้ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรายังมีต่อกัน ตลอดไป
เรียนท่านผู้อำนวยการสถาบันจิตวิทยาความมั่นคง สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ คณาจารย์บุคลากร และพี่ๆสจว.สพฐ.ที่เคารพทุกท่านครับ ผมบุญเย็นบุตรสงคราม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต1ขอใช้โอกาสนี้ในการกล่าวขอบคุณครับ ตั้งแต่ก้าวย่างเข้าสู่สถาบันอันทรงเกียรติแห่งนี้ พวกเราได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น จากท่านผู้อำนวยการสถาบันจิตวิทยาความมั่นคง รวมทั้งคณาจารย์และบุคลากรทุกท่าน นอกจากนั้นแล้วพวกเรายังได้รับองค์ความรู้ต่างๆจากคณาจารย์และวิทยากร ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามบริบทของตนเอง ในอันที่จะส่งผลต่อความมั่นคง ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติของพวกเราในอนาคตต่อไป และมีความประทับใจอย่างยิ่งกับพี่ๆสจว.สพฐ.ทุกคนทุกท่านครับ ที่ทุกคน มีความรู้ความสามารถโดยการนำของหัวหน้านักศึกษารองหัวหน้านักศึกษา หัวหน้าฝ่ายต่างๆ เมื่อเวลามีกิจกรรมที่ทางสถาบันได้มอบหมาย พวกเราก็สามารถทำกิจกรรมทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี อย่างมีความประทับใจทุกคนมีความสุข และขอโอกาสนี้เชิญชวนพวกเราได้เป็นเครือข่ายทางการศึกษากันตลอดไป เพื่อที่พวกเราจะได้ร่วมด้วยช่วยกันในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่จะส่งผลต่อคุณภาพของประเทศชาติของพวกเราในอนาคต ขอขอบคุณทุกท่านไว้ณที่นี้เป็นอย่างสูงขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ